ในชีวิตของคนเราเนี่ยแทบเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะครับ ที่จะไม่เคยทำอะไรผิดนะ อย่างน้อยคนเราจะต้องทำผิดนะครับ เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ต้องมีการล้มลุกคลุกคลาน หัดล้ม หัดยืน หัดเดินพวกนี้นะ โดยเฉพาะไอ้คำว่าความผิดความถูกเนี่ย คอนเซปต์ในตัวของมันเนี่ยบางครั้งมันถูกสร้าง ถูกหล่อหลอม เกี่ยวข้องกับค่านิยมนะ ไม่ว่าจะถูกหล่อหลอมถูกสร้าง หรือเป็นค่านิยมจากครอบครัวกับครอบครัวหรือว่ากับสังคมต่อสังคมแบบนี้ก็ได้ อ่า อย่างคำโบราณมันจะมีคำว่าผิดผีใช่ไหม เออ อย่างบ้านเราอย่างเงี้ยกับบ้านแฟน สมมติว่าถ้าเรามีแฟนสักคนหนึ่ง บ้านเราอาจจะเลี้ยงดูเรามาอีกแบบหนึ่ง มีค่านิยมอีกแบบหนึ่ง บ้านแฟนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สมมติตัวอย่างสมมติพี่เข้มมีแฟน อ่ะ แล้วพี่เข้มเนี่ยกำลังจะไปทำงาน ก็เลยขับรถออกไป โดยที่ไม่รอให้แฟนปิดประตูก่อนนะ แฟนอาจจะโกรธว่าแบบ เฮ้ยทำไมแกไม่ห่วงความปลอดภัยของฉันนะ เพราะที่บ้านของเราเป็นบ้านแบบคนจีนต้องรีบไปค้าขายนะ ก็แค่ปิดประตูมันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะ ในมุมมองของเราก็จะเป็นแบบนี้ ในมุมมองของแฟนมันก็จะเป็นอีกแบบนึง ซึ่งมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ แต่บางทีไอ้เรื่องพวกนี้เนาะมันเป็นแบบ มันมันจะทำให้เราผิดใจกันได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเรื่องเล็กๆ เพราะว่าค่านิยมของเราต่างกัน มาจากบ้านที่มีฐานความเชื่อต่างกัน มุมมองศีลธรรมเนี่ยก็จะมีความต่างกันใช่ไหม เพื่อนๆนึกภาพออกหรือยังนะ ดังนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเราเวลาเป็นแฟนกันมาเข้าคู่กันเนี่ย แล้วจะไม่ทำผิดอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ มันมีแค่ในนิยาย ในนิยายยังมีพระเอกกับนางเอกง้องอนกันเลยใช่ไหม แน่นอนนะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันจะมีให้อภัยได้บ้างไม่ได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า การให้อภัยในความรักนะ ให้อภัยแล้วดียังไงนะ แล้วก็ เอ่อ เราจะมี เช็คลิสต์ ให้นะครับ พี่เข้มได้รวบรวม เช็คลิสต์ เอามาให้นะว่า ก่อนจะตัดสินใจให้อภัยหรือไม่ให้อภัยเนี่ย เราจะได้มาเช็คกันนะครับว่าเออสมควรให้อภัยหรือเปล่านะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ที่นี่คืออู่ซ่อมความรักอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์นะครับ พี่เข้มเลยก็คือช่างเข้มจะรับหน้าที่ซ่อมความรักให้เพื่อนๆนะครับ ให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรัก ปัญหาเรื่องทั่วไปเนี่ยพี่เข้มก็รับให้คำปรึกษาได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะ ใครมีความรักพังๆ มีหัวใจพังๆ เอามาเข้าอู่ เดี๋ยวจะซ่อมให้นะครับ topic ของเรานะวันนี้ การให้อภัยในความรัก เช็คลิสต์ก่อนตัดสินใจให้อภัย การให้อภัยในความสัมพันธ์นะครับ ทำไมเราต้องให้อภัยนะ การให้อภัยเป็นในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้ความรักคงอยู่และเติบโตได้ เพราะคนเราถ้าเกิดว่าเขาทำผิดครั้งหนึ่งปุ๊บเราไม่ให้อภัยแปลว่า แปลว่าเราไม่อยากเดินต่อแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ เออ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากที่ต้องผ่านความเจ็บปวดหรือว่าผิดหวัง แต่การให้อภัยคือการสร้างพื้นที่สำหรับการแก้ไข ไม่ว่าเขากับเรานะครับ เราเองก็มีส่วนที่ต้องแก้ไขใช่ไหม เขาเองก็ด้วยนะครับ แก้ไขปรับตัวแล้วก็เติบโต ซึ่ง เป็นองค์ประกอบที่จะช่วยให้ความรักเนี่ยยั่งยืน เนี่ยไอ้พวกการแก้ไขปรับตัวเติบโตพวกนี้นะครับ เพราะถ้าอะไรที่มันไม่โตเนี่ยแปลว่ามันตายนะ แปลว่ามันเลี้ยงยังไงมันไม่งอกแล้วนะครับ แต่ว่ามันโตได้เนี่ยแปลว่ามันยังมีชีวิตอยู่นะ ดังนั้นเราอยากให้ความรักของเรายังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ flatline flatline แปลว่าอะไร กราฟแบบกราฟหัวใจที่มันแบบตีดอะ ที่มัน ที่มันไม่ตึกตักอะ เออ ที่มัน มันนิ่งอะ มันนิ่งไปนะครับ ก็แปลว่ามันตุยเย่แล้ว ดังนั้นการให้อภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามองเห็นคุณค่านะของความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเราพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดไปสู่การพัฒนาที่ดีกว่าเดิมได้นะครับ วันนี้พี่เข้มได้เอาแบบประเมิน เป็นแบบประเมินแบบสร้างง่ายๆมาฝากนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูว่าเราควรจะตัดสินใจไหมเป็น เช็คลิสต์ของเราในวันนี้นะครับ การตัดสินใจให้อภัยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยมันมันจะต้องถูกทิ้งร่องรอยไว้นะ ความเจ็บปวดความผิดหวังต่างๆ บางทีอารมณ์โกรธอะไรอย่างนี้ก็มานะครับ มาเต็ม เราควรถามตัวเองก่อนนะว่าเราพร้อมจริงไหมที่จะให้อภัยจริงๆ เพื่อให้เรามั่นใจว่าการให้อภัยเนี่ยจะนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิม แทนที่จะเป็นการสะสมความเจ็บปวดเอาไว้ภายในนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจให้อภัยนะครับ ควรประเมินใจตัวเองให้ได้ก่อนว่าพร้อมจริงๆหรือเปล่านะ สิ่งแรกคือประเมินใจตัวเองก่อนนะ เมื่อเราให้อภัยโดยที่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่พร้อมเนี่ยมันจะเกิดความค้างคาใจ และมันจะมีปัญหาความสัมพันธ์ตามมา เช่นบางทีเราอาจจะค้างคาใจเราอาจจะหยิบยกเรื่องนั้นมาพูด เรื่องใหม่ๆ ที่เราเจอนะครับ อารมณ์เก่ามันยังซ้อนอยู่นะครับ อารมณ์เก่ามันก็ปะทุขึ้นมานะครับ เพราะเราต้องยอมรับตามตรงว่ามนุษย์เนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลตลอดเวลา มันมีสมองส่วนเหตุผลอยู่ตรงนี้นะ ซีกหน้าเนี่ย แต่ว่าไอ้สมองท้ายๆเนี่ยมันเป็นสมองส่วนสัตว์ ที่เราต้องเทรนมันนะครับ ที่เราต้องฝึกมันนะ ใช้เอ่อใช้ทฤษฎีจิตวิทยาเลยนะบางที อาจจะก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นนะครับ คลิปนี้เราจะเน้นในเรื่องของแบบประเมินที่พี่เข้มเอามาฝากนะครับ อ่ะเรามาเริ่มแบบประเมินกันเลยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งสมควรที่จะให้อภัยหรือเปล่า เรื่องแรกเลยคือความผิดพลาดนี้กระทบกับความเชื่อใจของเรามากน้อยแค่ไหน การให้อภัยเป็นสิ่งที่เราทำก็ต่อเมื่อเรามี ความสัมพันธ์นั้นมันมีความหมายมากพอ และมันมีโอกาสที่จะฟื้นฟู นะ ถ้าเกิดว่าความผิดพลาดนั้นมันกระทบความเชื่อใจอย่างรุนแรง เราอาจจะต้องใช้เวลาทบทวนก่อนก่อนที่จะให้อภัย ทบทวนว่าตัวของเราพร้อมที่จะให้อภัยจริงๆไหม เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมเนี่ย แล้วเราไปฝืนเนี่ย อย่างที่พี่เข้มบอกนะ อารมณ์ครั้งต่อไปเวลาทะเลาะกันน่ะ มันจะซ้อนขึ้นมา นะและในระยะเวลาการให้อภัยเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นๆอย่างเช่น เอ่อ เราทั้งสองเป็น safe zone ให้กันไหมนะปรับตัวอะไรไหมเขาเองก็ต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราอะว่าเออเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะเพราะว่า เราที่โดน โดนผลกระทบเลวร้ายเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันจำอะเออมันเจ็บแล้วมันจำอะจะให้เราแบบเธอหายเจ็บนะเธอหายโกรธนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นความผิดพลาดเนี่ย มันส่งผลกระทบกับจิตใจกับความเชื่อใจของเรารุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นเรื่องแรกเป็นเรื่องของความเชื่อใจนะ เช็คลิสต์ข้อที่สองนะครับ เราเห็นในความพยายามในการแก้ไขของอีกฝ่ายหรือเปล่า พี่เข้มใช้คำว่าเราเห็น เพราะบางทีเขาอาจจะทำแต่ไปทำอะไรชิโบชิเบแล้วเราไม่ได้มองเห็นในมุมนั้นนะ ก็ได้นะ พี่เข้มจึงใช้คำว่าเราเห็น เห็นในความพยายามในการแก้ไขของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยหรือเปล่านะครับการให้อภัยจะมีความหมายขึ้นนะถ้าหากว่าเราเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีความพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองจริงๆ การที่อีกฝ่ายแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจถึงการแก้ไขในการปรับปรุงตัวนั้นน่ะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในระดับความสัมพันธ์ ของเราเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นให้มันยังเดินหน้าต่อไปได้นะครับ นะไม่ใช่ว่าอุ้ยเขาไม่ทำหาอะไรเลยนะ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยนอกจากอยู่ดีๆมาขอโทษ แล้วก็ไปทำผิดแล้วก็มาขอโทษอีกอย่างเงี้ยซึ่งแสดงว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้พยายามอะไรเลยหรือพยายามแล้วแต่ความพยายามมัน มันอาจจะพยายามผิดจุด หรือพยายามแล้วแต่ว่าเขาไม่มีศักยภาพมากพอเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาเป็นคนแบบนั้น นะครับ และเราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะให้หรือจะไม่ให้อภัยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่แสดงอะไรว่าเขาพยายามเลยเนี่ยแล้วเราไปให้อภัยเขาหรือเราต้องพยายามไปให้อภัยเขาแล้วก็ไปมองหาข้อดีเขาอยู่ฝ่ายเดียว คุณจะรู้สึก ว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว หลายคนนะเวลามีความรัก เอ๊ะทำไมฉันต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวด้วยนะมีคำถามนี้ ลองกลับมาถามตัวเองว่าเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ทำไมเราต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวด้วยทำไมอีกฝ่ายนึงดูแบบดู happy ดูลันลาเออดูไม่ทำอะไรเลย เหมือนเรา overload เหมือนเราต้องทำงานอยู่คนเดียวนะครับอันนี้ลองเอากลับไปคิดดูนะครับ ข้อที่สามนะเรามาถึง checklist ข้อที่สามของเรากันแล้วนะครับ เรารู้สึกพร้อมที่จะก้าวข้าม ความผิดพลาดนั้นหรือยัง ถ้าหากว่าเรายังคงรู้สึกเจ็บปวดหรือว่าโกรธอยู่เนี่ยแสดงว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับมันมากขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าเราให้อภัยในเวลาที่เรายังไม่พร้อมเราก็ต้องถูกรู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่ได้เยียวยาแล้วมันก็จะส่งผลกับความพยายามในอนาคตคล้ายๆข้อแรก แต่ข้อแรกนี่พี่เข้มเขียนว่าเอ่อมันส่งผลกระทบกับความเชื่อใจใช่ไหม ก็คือความเชื่อใจของเราด้วยนะครับ และข้อที่สามนี่คือเป็นการพร้อม ก็คือเป็นใจของเราเนี่ยพร้อมที่จะก้าวข้ามข้อผิดพลาดนั้นหรือยัง นะ อันนี้ก็เอามาขยายข้อแรกนะครับ ผ่านไปแล้วสามข้อนะครับ เพื่อนๆมีแฟนกันใช่ไหม มีแฟนกันหรือยัง บางคนยังไม่มีก็ฟังไปก่อนได้นะครับ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วถามตัวเอง ว่า เนี่ย สามข้อเนี่ย ผ่านสักข้อบ้างไหม <laughs> เขาผ่านสักข้อบ้างไหม และตัวเราอ่ะผ่านไหม เราช่วยเขาไหม เออ หรือว่าเราปล่อยเป็นครูที่แบบปล่อยเกรดเกินไป เออ โตมาเด็กนักเรียนคนนี้ก็จะเป็นนักเรียนที่แบบไม่ได้เรื่องก็ได้นะ ในวิชาของเขานะที่เขาเรียนไปจากเรา นะ เราปล่อยเกรดเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเรากดเกรดเกินไปหรือเปล่า หรือเราเหมาะสมแล้วนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ ข้อต่อไปข้อที่สี่นะครับ การให้อภัยครั้งนี้ ช่วยให้เราเติบโตได้ยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าการให้อภัยนี้เราให้อภัยไปแล้วไม่ได้ช่วยอะไรให้เราเติบโตเลย มีแต่จะดิ่งลง <laughs> อันนี้ อันนี้ก็ยังไม่ต้องก็ได้นะ ลองนึกถึงข้อดีนะ ข้อดีที่เราจะได้จากการให้อภัย เช่น การเปิดโอกาสให้ตัวเองไม่ยึดติดกับความขุ่นข้อง เออ ตัวเรานี่สามารถเปิด เปิดโอกาสให้ตัวเองได้นะครับ ทำให้เราสามารถพัฒนานะอารมณ์และก็การสื่อสาร ซึ่งเป็นทักษะในความสัมพันธ์ อันนี้ถือว่าให้ตัวเรา เราให้อภัยเพื่อให้ตัวเรา ไม่ใช่ให้เขากลับมาทำผิดพลาดซ้ำอีก แต่เป็นการลดความขุ่นข้องไม่ยึดติด แล้วก็พี่เข้มต้องย้ำตรงนี้ว่าไม่ใช่ทุกการให้อภัยนะครับ ที่เรา เอ่อ ให้อภัยไปแล้วเนี่ย แล้วเราต้องกลับมาเป็นแบบเดิม เพราะคู่รักบางคู่ เราให้อภัยได้ แต่เราเดินต่อไม่ได้ เราก็แยกทางก็ได้ เออ ฉันให้อภัยเธอ ฉันปล่อยวาง ฉันจะไม่รับมาเจ็บปวด แต่เราขอไปทางของเรา อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ได้นะ เออ อย่างครอบครัวนะ ครอบครัว พ่อแม่พี่เข้มเองนะ ให้อภัยแต่พี่เข้มขอไม่ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่างนี้ก็มีนะ เพราะเขาทำร้ายร่างกายพี่เข้มแต่เด็กเลยนะ ให้อภัยได้แต่ว่า อืม มาเป็นอย่างเดิมไม่เอาแล้ว อ่ะ ข้อต่อไปนะ ข้อที่ห้า และเราอ่ะ อันนี้ต้องถามตัวเราเองเลยนะ คือมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาคนเดียว มันอยู่ที่ตัวเราด้วย เรารู้สึกสบายใจไหมที่จะให้อภัย เรารู้สึกสบายใจที่จะให้อภัยแล้วหรือยังนะ ลองฟังความรู้สึกของตัวเองว่าเราสามารถให้อภัยเขาได้แบบเต็มใจแล้วหรือยัง หรือว่ายัง แล้วมันฝืนใจนะครับ อันนี้ถามถึงความสบายใจ ไม่ได้ถามถึงในเชิงเหตุผลเลย เอา เอาแบบในเชิงแบบสบายใจ นะครับ เหมือนข้อก่อนหน้านี้ที่เราถามอะไรอะ ความรู้สึกใช่ไหม เอ่อ ถามว่าเรา พร้อมจะก้าวข้ามผ่านหรือยัง แต่นี่เป็นเรื่องของความสบายใจนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีความสบายใจ ต้องประมวลผลความรู้สึกของตัวเองเพิ่มเติมก่อน เราต้องเอาตรงนี้เข้ามาคิดด้วย อย่าไปเอาไอ้สิ่งที่สังคมกดดัน แล้วบางทีแม่ยายก็เป็นคนดี แต่ผัวเรานะมันไม่ดีอย่างเงี้ยสมมตินะ แม่ยายบอกให้อภัยเถอะ แต่เราไม่สบายใจอ่ะ เราจำเป็นต้องฝืนใจเพื่อแม่ยายของเราไหม ก็ ก็ ก็ไม่ได้ นะ อย่า อย่าเป็นคนดีเกินตัวนะครับ อันนี้คือเรากำลังแบบโดน โดนบลีฟเกินไป อ่ะ ข้อห้า ห้าข้อแล้วมีอะไรบ้างนะ ข้อหก เราต้องการอะไรจากการให้อภัยนี้ ลองถามตัวเองว่าเราคาดหวังอะไรจากการให้อภัยบ้าง เช่นความสงบใจเรา เราต้องการไหม เราต้องการกลับมาเชื่อมโยงกันไหม เราต้องการกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันไหม หรือว่าพัฒนาตัวเองกันหน่อยไหม การเข้าใจแล้วก็ความต้องการของตัวเราเองเนี่ยจะช่วยให้การให้อภัยมีความหมายแล้วก็ การตัดสินใจเนี้ยจะเหมาะสมกับเรา นะครับ มันจะต้องมีความหมาย นะ คือ เราต้องถามก่อนว่าเราต้องการอะไรจากการอภัยนี้ ถ้าเรา โกหกตัวเองเนี่ยข้อนี้มันมันจะทำให้เราเจ็บปวดได้ เช่นอีกฝ่ายหนึ่งเราลึกๆเลยละคือเราไม่ได้หวังอะไรเราหวังคำขอโทษ จะยังไงก็ได้แต่พูดสักคำหนึ่งว่าขอโทษนะต้องต้องพูดอะต้องพูด แล้วพอกลับมาเขาไม่ขอโทษเราโอ้โหมันมันไม่ได้เป็นดังหวังเราปี๊ดแตกเลยนะบางคนเป็นขนาดนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ไม่ใช่แค่เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะ เอ้ยไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์แบบคนรักนะแบบเพื่อนแบบอะไรเนี่ยบางคน ให้อภัยแล้วเราไม่ได้ในสิ่งที่เราคาดหวังอะ ก็ไม่ได้ เราเองอาจจะต้องสื่อสารตรงๆเลยนะว่าเฮ้ยฉันหวังให้เธอขอโทษ ยังไงไม่รู้แต่ขอคำนึงขอโทษ นะเพราะผู้ชายบางทีมันปากแข็งมันไม่ค่อยขอโทษเราเองอาจจะต้องพูดตรงๆหรือบางทีพูดตรงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ แต่ผู้ชายบางคนแม้ว่าเขาจะไม่ขอโทษแต่เขาปรับตัวมาอย่างดี อันนี้ อันนี้ต้องถามตัวเองว่าเราต้องการไหม <laughs> เพราะบางคนบางคนเอ้ยฉันไม่ต้องการการปรับตัวฉันต้องการแค่เขาพูดว่าขอโทษ มีอย่างนี้ด้วยนะเออก็ก็มีนะครับนี่ก็เป็นข้อหกนะ เราต้องการอะไรจากการให้อภัยนี้นะ ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดเราเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มีคุณค่าเพียงพอที่จะรักษาไว้หรือเปล่า อันนี้เจ็บปวดอันนี้เจ็บปวดเพราะว่าเคยโดนปฏิเสธมา เราก็ทำอะไรพยายามตั้งใจแบบดีทุกอย่างแล้วแต่เขาก็มองไม่เห็นไม่อะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือต้องทำใจแล้วอันนี้คือเราเป็นฝ่ายไปขอโทษเขานะ แต่เขา ไม่ได้ มองว่าความสัมพันธ์ของเรามีคุณค่าเพียงพอที่จะรักษา อืมอันนี้เจ็บปวดแต่ว่าเราก็ต้อง move on ใช่ไหม เราถามว่าความสัมพันธ์นี้มีคุณค่าและเราสามารถที่จะสร้างอนาคตได้หรือเปล่าการให้อภัยเนี่ยเป็นตัวเลือก ของ การเริ่มต้นที่จะแก้ไขและก็ฟื้นฟูเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกสำหรับเราแก้ไขสำหรับทางที่เราจะต้องแก้ไขฟื้นฟูนะครับ มันมีคุณค่าเพียงพอไหม ถ้าบางคนบอกว่าโอ๊ยความสัมพันธ์นี้เราก็รู้สึกว่าเรา turn off แล้วอะเราไม่ได้ไม่ได้ turn on เลย เราไม่ได้ชอบเธอแบบเมื่อก่อนแล้วอะ เอ่อ เราก็ ยังไม่ต้องให้อภัยก็ได้ โกรธก็ได้ แล้วก็แยกย้ายก็ได้ แต่วันหนึ่งให้อภัยแล้วแต่ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือความสัมพันธ์นี้มีคุณค่าหรือเปล่า จะเห็นได้ว่าที่พี่เข้ม list มาเนี่ยเจ็ดข้อ เกือบเกือบครึ่งนึงเกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งหมด อีกอีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับเขาด้วย ก็คือเขาปรับตัวหรือเปล่า เขาเป็น safe zone หรือเปล่า เขาเปลี่ยนแปลง เขาแสดงความพยายามหรือเปล่า และและเขาตรงความคาดหวังของเราหรือเปล่า อันนี้ครึ่งหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับเขา แต่สังเกตดูว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่มีการทำผิดพลาดไปแล้ว เราจะต้องกลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง คำถาม checklist เจ็ดข้อที่พี่เข้มได้ ไกด์แนวทางเอาไว้ให้ ซึ่งบางคนอาจจะมีมากกว่าเจ็ดข้อไม่ผิดไม่ถูก ลองเอาไปปรับใช้ในในแบบของตัวเองนะครับ บางคนอาจจะมีมากกว่าเจ็ดข้อได้ คือพี่เข้มไม่อยากเป็นคนที่แบบว่าฉันเป็นไลฟ์โค้ช ฉันมีเจ็ดข้อนี้เท่านั้น แกต้องฟังฉันเท่านั้น รับรองว่าช anel ของเราจะไม่ไม่เอาเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะ คือจะไม่ทำแบบนี้ แต่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถยืดหยุ่นกับแนวทางของเราได้ คือเอาไปปรับใช้ในสไตล์ของตัวเองได้นะครับ ดังนั้นพี่เข้มก็ไม่เคลมว่าตัวเองเป็นผู้รู้ ที่สูงที่สุดนะ เพียงแต่ว่าก็อ่านมาเยอะ แล้วก็ให้คำปรึกษามาเยอะ แล้วก็แน่นอนบางทีก็เป็นเรื่องของแบบ คนใกล้ตัว แล้วก็เป็นเรื่องของตัวพี่เข้มเอง เป็นประสบการณ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นประสบการณ์ที่ราคาแพงมาก เพราะว่า ไม่มีใครที่ ที่จะมามีประสบการณ์ชีวิตเหล่านี้ได้นะครับ ประสบการณ์ของพี่เข้มมีคุณค่าแน่นอน ประสบการณ์ของตัวคุณมันก็มีคุณค่าในแบบของมัน ดังนั้นคำถามเหล่านี้ที่พี่เข้มได้ลิสต์เอาไว้ให้ ก็ลองถามตัวเองว่า เราพร้อมจริงๆหรือเปล่า ทางด้านอารมณ์ด้วย จิตใจด้วย ทางด้านเหตุผลด้วย ทางด้านการปรับตัวของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะ การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เรา ทราบ ให้เรารู้ ว่าเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์หรือเปล่า นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น เช็คลิสต์เจ็ดข้อที่พี่เข้มได้นำมาไว้ให้ แล้วก็เพื่อนๆสามารถยืดหยุ่นตัดทอนบางข้อและเพิ่มบางข้อได้นะครับ อย่าลืมหมั่นดูใจนะ และหมั่นดูความรู้สึกตัวเอง แต่จะมีนิดนึงที่บางคนเป็นพวก people pleaser คุณจะให้อภัยคนอื่นง่าย อะไรที่คนอื่นขอคุณจะให้ แต่คุณจะ ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลัง อันนี้นี่คุณก็ต้องเอ่อเยียวยาบำบัดตัวเองในในเรื่องตรงนี้ก่อน ทำให้ความ people pleaser ของคุณเนี่ยหายไปก่อนนะ เออ อันนี้มันก็มีวิธีแก้นะครับ ก็คนก็พบผู้เชี่ยวชาญ มองหาผู้เชี่ยวชาญด้านเหล่านี้ มองหานักจิตวิทยาก็ได้ หลายคนบางคนก็เก่งนะครับ จิตแพทย์ จิตแพทย์นี่ต้อง ต้อง ต้องป่วยอะถึงไปหานะครับ เพราะว่า เอ่อ จิตแพทย์นี่จริงๆไปปรึกษาปัญหาทั่วไปก็ได้ เพราะเขาจะได้วินิจฉัย แต่ว่า ถ้ามันเป็นปัญหาชีวิตจริงๆเรายืนยันว่าแบบมันมันไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไร ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบอาการหนักนอนไม่หลับลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้เสียกิจวัตร การหานักจิตวิทยาก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ พี่เข้มก็ยินดีนะครับที่จะ support เพื่อนๆในทุกมุม ของคลิปวันนี้นะ โอเคเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านมากมายนะครับ checklist วันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และเดี๋ยวพี่เข้มจะหาหัวข้ออะไรต่อไปนะครับมาลงในคลิปในช่องในช anel นี้อีก หวังว่าเพื่อนๆจะ ติดตามเราเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครบถ้วนนะครับแล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยนะครับ